สวัสดีครับผมเก้ากะรัตโสเจนบัว
ไฟนี้ซ้อมมากี่วัน
ก็เป็นเดือนได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สวนน้ำธารคีรีครับ
อ่าไปซ้อมอยู่ที่นู่นเพราะมีคู่ปล้ำคู่ซ้อมเยอะเนาะ
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
สิบแปดแล้ว
สูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบสามได้
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
หกสิบแปดหกสิบเก้าได้
มวยสไตล์อะไรครับ
ไม่ขอ
วันนี้เลยต้องมาเจอรุ่นพี่นะพี่แจ็ค
ครับ ครับ
ไม่เคยต่อยกันแน่นอน
ไม่เคย
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกครับ
ศึกษาเกมมาต่อยพี่ก็ยัง
ก็ศึกษาแล้ว
เขามวยสไตล์
ก็เตะขาต่อยหมัดเดิน
วันนี้มาอ่าวันนี้มาเจอรุ่นพี่เลยวางเกมวางแผนไงดี
ครับ ก็เดินบทเปี้ยวเรื่อยๆ
อ่าตามสไตล์เราเนาะแล้วเดี๋ยวแก้ไขวุฒิเข้าเวทีเอาล่าสุดต่อยที่ไหนไว้
ครับ รังสิตครับ
วันนั้นต่อยกับ
เพชรวังหินครับ
เป้บ้างวันนั้น
ชนะคะแนนมา
ชนะคะแนนไปวันนั้นเวทเท่าไหร่ร้อยเท่าไหร่
ร้อยสามแปดครับ
สามแปดวันนี้ต่อยร้อยสามเก้าเนาะเมื่อเช้าสอบหนักยัง
ครับ ยังครับ
คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
ก็เกินจุดหนึ่งจุดสองนะ
ก็ยืดเส้นยืดสายสักหน่อยร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยแล้ว
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะกับค่ายนะเคยมาต่อยช่องเจ็ดยัง
ครับ ยังครับ
ครั้งแรกเลยตื่นเต้นไหม
ครับ นิดนึงครับ
อ่าวันนี้คู่เอกเจ็ดสีนะ
ครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโล
ก็ สี่ห้ากิโลได้
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราตอนนี้หลักเท่าไหร่ละ
เจ็ดสิบได้
คนจังหวัด
กระบี่ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากพี่น้องชาวกระบี่ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยเต็มที่แน่นอน
วันอ่าพอเอาชนะกลับบ้านนะคู่เอกเจ็ดสีอ่ะวันนี้ขอให้โชคดีครับ
ครับ ครับ